ESSO Channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับ ESSO Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี ห้า จุดแข็งของ Lisa BLACKPINK แล้วก็สาวๆนะครับทั้ง สี่ คนของวง BLACKPINK อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับผมว่าอะไรที่ส่งผลให้พวกเธอเนี่ยกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำแนวหน้าของวงการนั่นเองนะครับเวลาผ่านไปไวอย่างกับโกหกนะครับตอนนี้สาวๆ BLACKPINK เดบิวต์มาเกือบจะ หก ปีแล้วนะครับผมแถมยังเป็นปีที่แสนจะคุณภาพและปังสุดๆนะครับกวาดสถิติไปไม่หยุดยั้งเลยนะครับไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็เป็นที่จับตามองต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าจุดแข็งของวง BLACKPINK เนี่ยที่พวกเธอต้องพกมาตั้งแต่เดบิวต์นั้นเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในการผลักดันให้พวกเธอเนี่ยกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำแนวหน้าของวงการ K-pop นั่นเองครับ จุดแข็งของ BLACKPINK นะครับที่เป็นเหตุผลพาให้โด่งดังพลุแตกนั่นเอง หนึ่ง ก็คือตัวเพลงที่ตรงใจสุดๆนั่นเองครับเรื่องเพลงปังๆเนี่ยต้องยกให้ BLACKPINK เลยนะครับผมจริงๆไม่ว่าจะเป็นการปล่อยมากี่เพลงนะครับก็ประสบความสำเร็จแทบทั้งหมดเลยขึ้นไปยึดอันดับสูงๆในชาร์ตเพลงได้เสมอนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ตามสถิติต่างๆนะครับผมทั้ง Billboard แล้วก็ในชาร์ต JOOX นะครับผมในชาร์ต Spotify นะฮะของประเทศแถบยุโรปแถบอเมริกาเนี่ยแล้วก็ในแถบเอเชียด้วยนะครับผมก็จะเห็นได้เยอะแยะมากๆเลยนะครับผมส่วนยอดวิวใน YouTube นะครับก็เยอะทุกเพลงเหมือนกันการเปิดตัวมาดีแน่นอนนะครับว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วถึงแม้ว่าตอนเดบิวต์เนี่ยจะปล่อยมาสองเพลงพร้อมกันนั่นก็คือ Whistle และ Boombayah นะครับผมแต่ชาร์ตดีเพลงดังทั้งคู่เลยนะครับแถมเพลง Whistle นะครับยังทำ Perfect All Kill ที่หนึ่งบนชาร์ตเพลงเกาหลีทุกชาร์ตนะครับทั้งแบบรายชั่วโมงรายวันและรายสัปดาห์เลยนะครับถึงในตอนนั้นนะครับถ้าเปิดเพลงตัวมาดีเนี่ยแต่ถ้ายอดได้ไม่ดีก็อาจจะทำให้ตัววงไม่เปรี้ยงนะครับเท่าตอนนี้ซึ่งบอกเลยว่า BLACKPINK นั้นสามารถต่อยอดความปังได้ดีด้วยการปล่อยเพลงฮิตออกมาเรื่อยๆนะครับจนพาให้พวกเธอเนี่ยโด่งดังขึ้นมาแบบฉุดไม่อยู่นั่นเองนะครับ มาต่อที่จุดแข็งที่สองแล้วกันนะครับ performance บนเวทีนอกจากเพลงจะดีแล้วนะครับ performance บนเวทีของ BLACKPINK เนี่ยก็ปังมากๆนะครับสเต็ปแดนเป๊ะแรปปังร้องเลิศนะครับจริตจักร้านปั๊วทุกครั้งที่เห็นพวกเธออยู่บนเวทีเราจะไม่สามารถละสายตาได้เลยจริงๆจัดว่าเป็นวงคุณภาพคับแก้วอีกวงเลยก็ว่าได้นะครับแถมยังเป็นวงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆคาริสมาบนเวทีเนี่ยแรงสุดๆเลยนะครับพอองค์ประกอบเหล่านี้มารวมกันกับตัวเพลงทำให้วง BLACKPINK เนี่ยกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่โดดเด่นขึ้นมาได้ทันทีนั่นเองครับนี่นะครับผมหลายๆคนก็คงจะเห็นนะครับในการที่สี่สาว BLACKPINK เนี่ยขึ้นมาร้องแล้วก็แสดงบนเวทีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันมันละสายตาไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมมาต่อที่จุดแข็งที่สามก็แล้วกันนะครับคอนเซปต์ของวงคอนเซปต์ของวงเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับและถือได้ว่าเป็น signature ของวง BLACKPINK เลยเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเลือกมาในสไตล์ Girl Crush นะครับผสมจริตแบบ Queen Queen เรียกได้ว่ามีทั้งมุมเท่ๆสไตล์แบบผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานและเซ็กซี่อยู่ในตัวทำให้ BLACKPINK นะครับฉีกการ ฉีกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆซึ่งค่อนข้างตรงใจแฟนคลับหลายๆคนจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ BLACKPINK เนี่ยจะโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ Global Brand Ambassador ของหลายๆแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Celine นะครับ Bulgari อ่าแล้วก็ Samsung Adidas ต่างๆนั่นเองนะครับผม มาที่จุดแข็งที่สี่นะครับลุคของสมาชิกแต่ละคนมีทั้งใบหน้าที่สะสวยนะครับของสมาชิกแต่แต่ละคนทั้งโรเซ่เจนนี่จีซูแล้วก็ลิซ่านั่นเองนะครับรวมถึงบุคลิกภาพการแต่งตัวการแต่งกายนะครับทำให้พวกเธอเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมามากๆเรื่องหน้าตานะครับเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็เอ่ยชมหนักมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าสวยทุกคนจริงๆส่วนสูงเนี่ยเท่าๆกันหมดเลยนะครับแถมมีใบหน้าที่มีความหลากหลายสไตล์เบาๆสายไอดอลจ๋าก็มีสายหวานก็มีสาย fierce ก็มีสายโคมอินเตอร์ก็มีไหนจะมีหุ่นที่เลิศอีกนะครับหุ่นดีเพรียวมากๆเลยและเป็นหุ่นที่สาวๆใฝ่ฝันทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมทำให้เวลาเต้นนะครับลายเต้นเนี่ยดูสวยงามตามท้องเรื่องใส่ชุดไหนก็ปังเพราะว่าไม้แขวนเสื้อดีนั่นเองครับมาต่อที่จุดแข็งที่ห้ากันแล้วกันนะครับสมาชิกสมาชิกหลากหลายสไตล์ไม่ใช่แค่หน้าสวยนะครับ character ของสมาชิกวง BLACKPINK เนี่ยของแต่ละคนก็มีหลากหลายมีแนวทางเป็นของตัวเองแทบจะมีทุกคนนะครับผมอย่างเช่นพี่ใหญ่พี่จีซูนะครับก็มาพร้อมภาพลักษณ์สาวสวยสไตล์ดอกไม้แต่จริงๆแล้วเธอซ่อนความตลกโปกฮาไว้อยู่หรือจะเป็นเจนนี่ผู้หญิงสาย fierce นะครับขจัดกับตัวตนจริงๆของเธอที่แสนจะน่ารักนั่นเองนะครับด้านโรเซ่เนี่ยก็มีภาพลักษณ์แบบเจ้าหญิงและมีความเป็นผู้หญิงหวานๆในขณะที่ลิซ่า BLACKPINK นะครับผมน้องสุดท้ายในวงเนี่ยก็จะดูเท่ๆห้าวๆคล้ายๆกับตัวจริงๆแต่เพิ่มความซนผสมกับความน่ารักเข้าไปความเป็นตัวตนเช่นนี้ของพวกเธอนะครับทำให้สามารถมัดใจแฟนๆได้อย่างอยู่หมัดเหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเพลงพิดาเอนโดฟินนั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะขอขายศิลปินไทยบ้างนะครับผมนะล้อเล่นนะครับเรียกได้ว่านี่นะครับก็เป็นจุดแข็งของวง BLACKPINK ล้วนแล้วเป็นจุดเด่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับต่างหล่อหลอมให้พวกเธอเนี่ยมีเสน่ห์สุดปังนะครับไปตึงตราตึงใจแฟนๆทั่วโลกแล้วก็ทำให้เพลงของพวกเธอเนี่ยโด่งดังแล้วก็เป็นกระแสนิยมใน โลกออนไลน์โลกโซเชียลในขณะนี้นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปโหวตให้กับลิซ่า BLACKPINK เพราะว่าลิซ่านะครับได้เข้าชิงรางวัลเวทีประกาศรางวัล K-pop นะครับที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะฮะก็คือเวที Mama สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับใครนะครับที่อยากโหวตให้กับลิซ่าสามารถเข้าไปใน Twitter นะครับเขาจะมี Twitter Account Lily Team นะครับผมเป็น Official ของแฟนคลับประเทศไทยนะฮะเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับในการโหวตนะครับว่าเข้าไปที่ไหนสมัครยังไงกดอะไรบ้างนะครับผมใครที่สะดวกก็สามารถเข้าไปที่ Twitter ได้เลย หรือว่าใครที่ไม่อยากยุ่งยากนะครับผมก็สามารถ search นะครับใน Google ได้เลยนะครับผมว่าโหวตให้กับศิลปินคนไหน แล้วที่สำคัญนะครับเราต้องมารอลุ้นกันว่าลิซ่าเนี่ยจะได้คว้ารางวัลสมใจพวกเราแฟนคลับชาว Blink หรือเปล่านะครับและที่สำคัญนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจลิซ่าเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเธอโดนกระแสดราม่าเยอะมากๆเลยนะครับเราก็ส่งกำลังใจให้กันดีกว่านะครับคิดในแต่เรื่องที่บวกนะครับเรื่องที่มัน positive เรื่องดีๆส่งกำลังใจให้เธอเยอะๆนะครับและที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด follower ไอ จี ของลิซ่านะครับให้ถึง เจ็ดสิบ ล้าน follower ภายในเดือนนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครมีข้อมูลอะไรดีๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ESSO Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย ESSO Channel